เหลือเวลาอีก สามชั่วโมง สี่นาที เราจะถึงจุดหมายของเรา ถึงแล้ว เรามาถึงแล้ว รัตนสร้อย มาถึงเที่ยงพอดี ก็ต้อนรับด้วยอาหาร กลางวัน ไปดูอาหารกัน นี่คืออาหารมื้อกลางวันที่มาถึง เติมได้เรื่อยๆนะจ๊ะ ตามนี้ ห้องก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ
เอากล้องเลย ประมาณว่าร้อนล่างเย็นบน
นี่นี่คือกลุ่มของเราสามห้องนี่ด้วย ห้องที่สอง เฮ้ยสี่ห้องนี่หว่า ห้องที่สาม ก็อันนี้สี่ลงไป
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนั้น เห็นไหม รุย ตัวเล็ก ตัวเล็ก ไม่เอาโทรศัพท์มันเลยเหรอ เราจะโดดเลยนะทุกคน ไปเล่น โดดเลย โดดเลย จะเล่นสไลด์ลื่น
ไปจ้า
ไป ไป เพลงดีๆเดี๋ยวลื่น
แล้วจำจำแล้วนำมาใช้
นี่วะ ตูม ทำไมฟันไม่กรีดอ่ะ สูง โอ้ยผี ถามจริง นี่เอาจริงเหรอ ไอ้นี่มา มี เฮ้ยทำไมไม่ไปหรอ เขาอยากถ่าย ประมาณเนี้ย
ขอถ่ายรูปหน่อย
อาหารเย็น
อ่าถ่ายไหม
บุฟเฟ่
อ่ะถืออ่าถือ
โอ้ยดูดิ นี่ก็แกะกุ้ง เรามากินอาหารเช้ากันแล้ว เช้าไหม ก็ได้ Nope. นี่คืออาหารเช้าของเรา ไอ้ปลาเป็นก้อน
พลาดแล้วฟาง
ปลา
ตักใส่ถ้วยเดินเข้าบ้านได้ไหม
ใครไม่ตื่นพลาด
เออมันไม่ยอมไปไม่ยอมมา
เส้นจันทร์ผัด เติมได้เรื่อยๆเหมือนกัน ทุกอย่างทุกอาหารทุกมื้อเติมได้ตลอด
เหยียบตีน
นี่คือ ชากาแฟขนมปัง ของโฮมสเตย์ ทำเผื่อไหมคะ อืม เดี๋ยวอะไร